เหมือนแม่น้ำมันเป็นสองสีนะฝั่งมองเห็นฝั่งลาว แบบเย็น ข้าวหอม ข้าวหอมกับข้าวไป อ้าว ข้าวหอมเอ้ย ข้าวหอมเอ้ย สวยไหมลูก
สวย
สวย มากับสองสาว มาวันธรรมดาก็คือคนจะไม่เยอะนะคะที่นี่ก็คือวัดภูมโนรมย์นะคะทุกคนจ๋าองค์พระจ้าได้ยังลูก จ้า องค์พระใหญ่ สวยมาก โอ้ โอ้โห สวยมากทุกคน องค์พระใหญ่ ถ่ายแบบศูนย์จุดห้า
มันไม่ขึ้น
ดู มีหมานอนด้วย
ก็ย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั้นอย่าง
มีหมานอนด้วย
ที่ปะโต ที่นำเป็นเรื่องของเรื่องคือแม่พาลูกหลานมาดีเอาเรื่อง ถ้าน้ำดื่มฟรีบารมีองค์พระใหญ่ ที่คณะกองอำนวยการที่ได้มีนำได้ให้
ตัวอะไร ตัวอะไรนะ ตัวอะไรหอม ตัวอะไรลูก เขาเขิน ตัวอะไรลูก โอ้ยเหนื่อย
จะขึ้นบนไหม จะขึ้นบนไหม
ไปไปไหม ถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายเลนไว มันเห็นไหม
ไม่เห็นพระเพราะผ้าขาวหมดเลย
เดี๋ยวก่อน มานั่งตรงนี้ก่อนลูกนั่งกินน้ำก่อน นั่งกินน้ำก่อน
Il est stylé, hein?
นั่งลงเร็ว
Oh, tu te promènes là- là-dessus, t'es.
มันนั่งไม่ได้
นั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงบันไดนี่ ไม่ใช่ไปนั่ง อ่ะกินน้ำหรือยัง เอามากินด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่รถไถนะลูกเดี๋ยวแม่ให้ดูมันไม่ใช่รถไถ ใครบอกว่ารถไถ ปลามีปลาไหม มี มี มีปลาเหรอ ตอนนี้เด็กๆก็จะเดินไปแล้วนะคะ นี่เลย วัดเขาภูมโนรมย์ คุณแม่ก็เดินเหนื่อย คุณแม่ก็เหนื่อย ได้น้ำ น้ำมาหนึ่ง หนึ่งขวดเล็กๆค่อยๆเดิน เออ เออเออ ขาน้อยๆเหนื่อย ลงบันไดหลายขั้น <laughs>
เรียนอยู่เลยว่าตรงไหนห้องน้ำอะพายการอ
มีไหม
หรือว่าอยากอาบ โอ้ยพี่จะ ไม่ไปแล้วขอบคุณชกู ไปแค่ครั้งเดียวเอง วิ่งตอนเด็กๆเราไปหลายครั้งไปเกือบทุกปีเลยที่สุดแม่ชอบ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยลำบาก
ใช่พี่ไปสมัยลำพี่ไปเมื่อก่อนก็ลำพี่ไปแบบลำบากอ่ะตอนนั้น
ถึง
ไปลำบากเหมือนกัน
อ่ะ
ไปแบบ
ลำบากไรแพลวยุคเราก็เป็นรถขึ้นไปถึงตรงนี้แล้ว
ไม่ไปแต่เด็กแล้วอ่ะ
รถไปถึงที่สอง เขาไปกับคนแก่ป้าที่ไปก็ต้องเอาไม้อ่ะ
เออ พญาเต่าหิน เอ้า มีเต่าด้วย พญาเต่าหินคืออะไร โอ้ยเย็นมากทุกคน โอ้ยสวยมาก
อย่าไปนะ มาสีลมมาสีลม
จ้าเร็ว มานี่ข้าวหอมลูก โนไม่ไป ไป